ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่วิถีบ้านนาครับ ช่องยูทูบช่องน้องใหม่นะครับ ช่วยกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์จิมนะครับ นะครับ ป้อแม่ปี้น้อง หลังจากตี้เฮาเก็บพริกมาแล้วนะครับ เฮาก็มาใส่แหมรอบนะครับ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปส่งหื้อแม่ก๊าครับ นี่ครับ เป๋นพริกสายพันธุ์ทองระย้านะครับ เป๋นพริกรุ่นแรกในสวนของเฮานะครับ ป้อแม่ปี้น้อง นะครับ มาใส่แก่นตี้เสียนะครับ แก่นตี้บ่งามออกครับ เฮาจะเอาแก่นงามๆ ไปส่งแม่ก๊านะครับ นี่ครับ ป้อกับแม่ก็จ้วยกั๋นใส่อยู่นะครับ นี่ครับ ผ่อพริกครับ งามๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้อง นี่ครับ เป๋นพริกรุ่นแรกของเฮานะครับ ตี้ผมทำคลิปไว้เก็บ นี่นะครับ เก็บหื้อผ่อตะกี้นะครับ ทำคลิปไปก่อนล่วงหน้านะครับ นี่ครับ มาล้มก๋องกั๋นพอละ อ้าว รวมกั๋นเลยได้นักก่อ รอบแรกนี่ คงจะได้ประมาณ 20 กิโลนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ครับ ได้ประมาณ 20 กิโลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะตักใส่กระสอบนะครับ ตักใส่กระสอบลองจั่งผ่อครับ จะได้กี่กิโลนะครับ นี่ประมาณ 20 กิโลได้นะครับ เป๋นรุ่นแรกอยู่นะครับ ตี้เฮาได้เก็บวันนี้ เอาใส่กระสอบ ถ้ารุ่นต่อๆ ไปก็ครับ ก็จะได้นักขึ้น นักขึ้น นักขึ้นนะครับ เอา แม่มันอยู่ไหนพี่ อ้าว มันบ่ใจ้ต่างกั๋นนะครับ ก็คนตักใส่ นี่ครับ เดี๋ยวเฮาจะฮู้แล้วครับ ว่าจะได้กี่กิโลนะครับ แต่ผมกะด้วยสายต๋าก็ประมาณ 20 กิโลนะครับ ตี้เกยเก็บมานะครับ เดี๋ยวฮู้เรื่องครับ ฮู้เรื่อง วันนี้เก็บเกิ่งวันนะครับ พริกประมาณไร่เกิ่งครับ แต่เปิ้นหน่วยบ่นักเตื้อนะครับ เอา เดี๋ยวใส่สองกระสอบเลย กะด้วยสายต๋าประมาณ 20 กิโล อ่ะ จ้วยกั๋นตักใส่กระสอบก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าจะได้กี่กิโลนะครับ